สวัสดีครับผู้ชมครับในช่วงสั้นของตรงประเด็นวันนี้ เราหยิบยกประเด็นคดีประมาท มาพูดคุยกัน ในเรื่องประเด็นของข้อกฎหมายสักนิดหนึ่ง หลายคนอาจจะ รับรู้ หรือสัมผัสกับคดีประมาท อย่างเช่นกรณีขับรถประมาท เสร็จแล้วไปทำให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตาย ถ้าเราดูอัตราโทษจริงๆแล้วนะครับความผิดฐานประมาทเนี่ยนะฮะทำให้คนตายเนี่ยอัตราโทษจำคุกก็ไม่เกินสิบปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท อันนี้เป็นอัตราโทษที่มันเกิดขึ้นตามกฎหมาย แต่ถ้าไปประมาทแล้วทำให้ บุคคลที่รับผลร้ายนั้นอันตรายบาดเจ็บสาหัส อันนี้ก็อัตราโทษจำคุกก็จะลดลงมาเป็นสามปีปรับ หกพัน บาท นะหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับมีทั้งจำทั้งปรับอยู่ด้วย แต่สิ่งที่น่าตระหนักและจะต้องคิดกันต่อไปคือความผิดประมาทเนี่ยท่านผู้ชมฮะ อัตราโทษตามกฎหมายอาจจะบอกตามนี้ แต่อัตราโทษจริงๆแล้วเนี่ยนะ ประมาทเนี่ยโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าโทษสูงสุด ถึงประหารชีวิต เพราะการประมาท ทำให้คนตายได้ ซึ่งคนตายนั้นไม่ได้แปลว่าผู้ถูกกระทำอย่างขับรถชนเนี่ย ผู้ตายไม่ได้แปลว่าจะเป็นผู้ถูกชนนะครับ แต่ผู้ตายนั้นรวมถึงผู้ขับรถผู้ขับขี่ต่างๆด้วย ขับขี่รถโดยประมาทไปชนเสาไฟฟ้าไปตกคลองตกร่องถนน หรือแม้กระทั่งชนคนชนรถแล้วเสียหลัก สุดท้ายผู้ขับขี่นั้นจะต้องถึงแก่ชีวิต นะก็ถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้น ประมาท อัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตครับคือชีวิตของเรา ก็อยากจะฝากเตือนกันนะครับว่าอย่าได้ประมาทเลย ตรงประเด็นแล้วครับ และหากเกิดเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะประมาทเกิดขึ้น อยากจะฝากบอกเป็นประเด็นทางกฎหมายกับท่านผู้ชมไว้ว่า อย่าละเลยในการแจ้งความ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประมาทแล้วทำให้คนเจ็บ เจ็บสาหัสหรือคนเสียชีวิต หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊สามารถเจรจาตกลงค่าเสียหายกันได้ ไม่จำเป็นต้องแจ้งความ แต่ในทางกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ความผิดประมาททำให้คนบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสหรือตายนั้นเขาเรียกว่าเป็นคดี แพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา คือหมายความว่าจะต้องอาศัยข้อเท็จจริงในคดีอาญาเป็นหลัก นะถ้าศาลอาญาตัดสินว่าประมาท ก็คือผิด แล้วจะนำมาสู่การชดใช้ค่าเสียหาย นะถ้าศาลอาญาบอกว่าไม่ผิดคดีแพ่งก็จะไม่ผิดตาม เขาเรียกว่าเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ทีนี้พอเราใจดีเกินไปบางครั้งไม่ได้แจ้งความ ต่อมาปรากฏว่าพอจะดำเนินคดี นะผู้ต้องหาอาจจะกลับคำ นะคนที่ขับขี่คนที่ประมาทอาจจะกลับคำ เนื่องจากพยานหลักฐานมันเลือนลางออกไปแล้วหรือว่ามีการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆนานาก็จะไม่ได้มีการเก็บพยานหลักฐานในคดีอาญาไว้ นะฉะนั้นจึงฝากเตือนว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งอย่าละเลยการแจ้งความครับการแจ้งความนั้นจะนำพาไปสู่การเยียวยาการชดใช้ค่าเสียหายและต้องแยกเลยนะครับว่า ระหว่างคดีอาญากับค่าเสียหายจริงๆแล้วมันแยกจากกันหลายคนนะพยายามจะถามผมว่าเอ๊ะนะงี้ถ้าจ่ายเงินแล้วอย่างขับรถชนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตาย จ่ายตังค์แล้วจบหรือไม่ คำตอบคือ ไม่จบนะครับ ความผิดขับรถประมาททำให้บาดเจ็บสาหัสทำให้คนตายนั้นเป็นคดีอาญาแผ่นดิน นะคดีอาญาแผ่นดินยังไงพนักงานสอบสวนต้องทำสำนวนสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ส่งพนักงานอัยการ นะเพื่อส่งฟ้องต่อศาลคือต้องไปจบที่คำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งคือถ้าคนไม่ประมาทจริงไม่มีปัญหาครับตำรวจจะสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าประมาท จะต้องไปจบที่ศาลนะ นะจะต้องไปจบที่ศาลเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จบในการจ่ายเงินนะครับต้องแยกแยะจากกัน นะจ่ายเงินแล้ว แต่ยังก็ต้องรับผิดในทางอาญาด้วยแต่การจ่ายเงินเพื่อบรรเทาความเสียหายแก่ผู้บาดเจ็บนั้นเนี่ยนะมันจะเป็นเหตุในเรื่องของการบรรเทาโทษ นะหมายความว่า ศาลอาจจะลงโทษรอลงอาญาหรือลงโทษต่ำกว่าที่ควรจะลงขนาดไหนเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะเบาๆมากอาจจะรอการกำหนดโทษก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จึงย้ำเตือนท่านผู้ชมว่า ความผิดฐานประมาทนั้นอัตราโทษสูงสุดคือความตายครับก็คือประหารชีวิต ก็เป็นความรู้แก่กันนะครับฝากไว้แค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ